สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันในคลิปนะคะ มาเจอกับงานเสื้อผ้าซิลนะคะ สวยน่ารักเลย แล้วก็มีความแบบกุยกายสไตล์แบบใส่ออกงานได้ค่ะสำหรับใครที่รอไซส์นะคะ ลูกค้า สี่สิบหก นี่เลยเนสใส่เป็นตัวอย่างนะคะ อกประมาณ สี่สิบหก นะ แล้วก็เนื้อผ้านิ่มมาก เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ ลูกค้า สำหรับวันนี้ผ้าซิลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีไปเลยค่ะ สวยฉ่ำสีสดกันมากๆเลยค่ะ ใครที่รอบอกตั้งแต่ สามสี่ นะคะ ดูเนสใส่เป็นตัวอย่างได้เลย แล้วก็วันนี้รอบอกได้ถึง สี่สิบหก ตัวยาวประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ด้วยค่ะ ใครที่ชอบงานสินค้าตัวนี้นะจ๊ะ รหัสอยู่ข้างหน้าตัวด้านล่างตรงนี้แล้วนะคะ สามารถ เอฟ ได้เลยค่ะ รหัสและตามด้วยสีได้เลย สีที่มีจะมีสีเหลืองนะคะ ต่อด้วยสีเขียวค่ะสีฟ้าบอกเลยว่าสดทุกสีเลย แล้วก็สีแดงค่ะ ส่วนนี้ใส่แม่เอฟว่าเป็นสีชมพูได้เลย เป็นแบบชมพูบานเย็นด้วย ส่วนแขนจะมีความแบบกรุยกายกันไปเลย เป็นแบบทรงแขนดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราจะมีความตกแต่งด้วยงานกระดุมด้วยค่ะ งานจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สี เนื้อผ้าซิลจะเป็นแบบเนื้อผ้าเงาเงาผิวๆ ผ้าทิ้งตัวได้ดีมาก แล้วก็ตัวนี้นะ ใครที่รอบอกเล็กก็ใส่ได้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะใหญ่เกินไปไหม นี่เลย ใส่เป็นดูให้เป็นตัวอย่างนะคะ ลูกค้า สีด้วยกัน ห้า สีกับราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า ค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ สามสิบเก้า นะ เลือกสีกันได้เลยค่ะ ลูกค้า หรือว่าใครเลือกไม่ถูกนี่เลยวันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพูลูกค้า วันพุธสีเขียว พฤหัสสีส้มหยุดงานไม่ต้องใส่ลูกค้า ต่อด้วยสีฟ้า วันเสาร์เนาะ วันหยุดพักผ่อน แล้วก็ไปใส่วันอาทิตย์ต่อได้เลยค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีสดใสกันไปเลยกับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สำหรับแม่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคย เอฟ สินค้าในไลฟ์สดนะลูกค้า เราจะเป็นสินค้าไลฟ์สดจะเป็นเสื้อแบรนด์นะคะ ลูกค้ามือสอง เสื้อแบรนด์มือสองของ ยู เอส เอ ค่ะลูกค้า อันนั้นคือ เอฟ ในไลฟ์สดได้เลย ส่วนที่เจอกันในคลิปวันนี้ก็จะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ ลูกค้า แฟชั่นประตูน้ำราคาประหยัดกันไปเลยค่ะ ลูกค้า มาเลือกสรรตามความชอบได้เลย มีทั้งมือหนึ่ง ส่วนไลฟ์สดจะเป็นงานมือสองนะคะ ลูกค้า สามารถสั่งซื้อกับช่องทางโทรศัพท์หรือว่า แอดไลน์ได้ค่ะลูกค้า มี สอง ช่องทางในการสั่งซื้อสินค้านะคะ ลูกค้า ราคาประหยัดมีเก็บเงินบริการปลายทางด้วยค่ะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นใครที่สะดวกช่องทางไหนในการสั่งซื้อในการ จ่ายค่าสินค้านะคะ ลูกค้าเลือกตามสะดวกได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าน้องเนทมาจัดงานสวยๆสีสันสดใสให้กับแม่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า คลิปหน้าอยากเป็นสินค้าอะไรแจ้งได้เลย เพราะว่าเราอยู่ที่ประตูน้ำนี่เลยลูกค้ามีสินค้าให้เลือกครบครันเลยค่ะลูกค้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ลูกค้าแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ